ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แมท ภีรนีย์ตอบชัดสัมพันธ์ไฮโซพกบอกถึงสงกรานต์ขอให้มีความสุขกับรักใหม่ แม้ว่าแมท ภีรนีย์นะคะจะประกาศเลิกกับทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์ไปแล้ว แต่ว่าเธอนะคะก็ยังถูกจับตาถึงความสัมพันธ์กับไฮโซพกหลังจากที่ทั้งคู่นะคะมีโมเมนต์ออกมาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แถมล่าสุดนะคะไฮโซพกเนี่ยยังออกมา support แมท ภีรนีย์นะคะด้วยการลงสตอรี่ IG MV ที่แมท ภีรนีย์เนี่ยได้เข้าร่วมเป็นนางเอกด้วยเลยถูกจับตาถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะว่านี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ซุปตาอย่างอั้มพัชราภาเนี่ยเลิกกับไฮโซพกและจะเป็นสาเหตุให้แมทกับสงกรานต์เลิกกันหรือไม่ ล่าสุดนะคะแมท ภีรนีย์เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวความรักของเธอนะคะในที่หลายๆคนเนี่ยยังคงให้ความสนใจนะคะทั้งเรื่องราวของรักครั้งเก่านะคะและก็รักครั้งใหม่กับข่าวลือหนุ่มหล่อไฮโซโพกนะคะที่ถูกโยงเป็นข่าวด้วยโดยล่าสุดนะคะแมทเนี่ยได้มาเปิดใจผ่านรายการแฉ ที่มีมดดำคชาภานะคะแจ็คแฟนฉันและก็ดีเจดาด้านะคะเป็นพิธีกรโดยเริ่มต้นนะคะมดดำเนี่ยก็ได้ยิงคำถามนะคะว่าจากข่าวลือรักครั้งใหม่กับไฮโซโพกเป็นอย่างไร ซึ่งแมทนะคะก็ได้ตอบอย่างเคลียร์ๆนะคะว่าเป็นพี่น้องเหมือนเดิมที่มีคลิปคือแมทเนี่ยเอาทิปไปให้เขาตอนร้องเพลงเพราะเขาเนี่ยชอบร้องเพลงมากแมทรู้จักกับพี่พกก่อนพี่สงกรานต์เป็นพี่น้องกันเท่านั้นนอกจากนี้นะคะแมทเนี่ยก็ยังได้เปิดใจถึงความรักครั้งเก่านะคะกับสงกรานต์ปิดฉาก5ปีเลิกราที่บอกว่าแมทเหมือนเดิมตอนนั้นยังไม่สามารถบอกได้ว่าเลิกกันหรือว่ายังไม่เลิกกันเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะแต่การที่เราได้ออกมาอยู่ในส่วนของตัวเองทำในส่วนที่ตัวเองเนี่ยอยากทำทำให้เรารู้สึกว่าหายใจได้โล่งขึ้นแมทเป็นคนเดินออกมาป๋าเองโทรบอกว่าร้านไอศครีมให้กลับมาช่วยดูคือร้านไอศครีมเขาเปิดเพื่อให้แมทช่วยดูและแมทก็ตั้งใจทำอย่างดีเยี่ยมไม่ทำให้เสียหน้าเพราะตั้งใจทำมากๆคุณป๋าโทรมาบอกว่าอยากให้กำลังใจคนชมนะว่าไอติมอร่อยวันนี้คนเข้าเยอะคุณป๋าจะไปเสาร์อาทิตย์เขาจะให้กำลังใจเรื่องร้านตลอดเวลาเราคุยกันมันจะไม่ค่อยจบประเด็นตอนนั้นเราไม่ได้บอกว่าเราจะตกลงว่าห่างหรือว่าอะไรการจะพูดอะไรต้องคำนึงถึงทุกอย่างเป็นห่วงหลายคนรอบข้างเรื่องความรักครั้งใหม่ยังกลัวจริงๆค่ะไม่ได้ตอบแบบดาราก็มีเพื่อนใหม่เข้ามาคุยแต่เรายอมรับว่ากลัวมันขยาดทั้งนี้นะคะมดดำเนี่ยได้ถามว่าความรักมาพร้อมกับความสูญเสียงานจนวันหนึ่งแมทเนี่ยบอกว่าถ้าคนอื่นเขาเอาเราไปทำงานและงานเขาไม่ประสบความสำเร็จอย่าเอาเราไปทำงานเลยและแมทเนี่ยก็ได้ตอบคำถามนี้นะคะว่า จิตใจแมทบอบช้ำมาก แต่แมทเป็นห่วงคนอื่นมากกว่า เราเฟดไปดีกว่าความใฝ่ฝันของเรา มาถึงจุดนี้มันไกลมากแล้ว ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ เรายอมเสียสละยอมเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยไปต่อได้ ไม่เสียดายเลยเพราะอยู่กับพี่สงกรานต์มีแต่สิ่งดีๆ ครอบครัวพี่สงกรานต์มอบสิ่งดีๆให้กับแมททั้งสิ้น การเริ่มนับหนึ่งหลังจากนี้เราไม่ได้ทิ้งตัวตนเองไปขนาดนั้น เพราะว่าไปอยู่กับพี่เขา แมทยังทำธุรกิจขายสบู่ของตัวเอง ไม่ได้รบกวนทางครอบครัวพี่สงกรานต์เลย เลิกเพราะรู้เขาไปมีมือที่3ไม่ใช่หรอกค่ะ ไม่มีค่ะสำหรับแมทไม่ได้เลิกกันเพราะว่ามือที่3เรื่องนี้ต้องไปถามพี่สงกรานต์ดู ในช่วงที่สถานะเรายังไม่ชัดเจน เห็นข่าวค่ะ ไม่เคยถาม พอเลิกกันแล้ว ขอให้พี่เขามีความสุข อยากเห็นเขาแฮปปี้ เสียใจอยู่แล้วเพราะว่าตั้งใจมาก และเรานะคะไปดูบางช่วงบางตอนที่แมท ภีรนีย์นะคะ ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวของความรักครั้งเก่า แล้วก็ความรักครั้งใหม่กันค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามแรกเริ่มต้นเลยอะเดี๋ยวค่อยถามอย่างอื่น detail เลิกปุ๊บไปเป็นแฟนกับ อีกหนึ่งคนเลยหรือเปล่า ตามข่าวเขาว่าอย่างนั้น
ใครแมทเหรอ
ตามข่าวตามข่าว
ตามข่าวบอกแมทไปนั่งเชียร์กันถึง หน้าเวทีกับหนุ่มไฮโซเจ้าของธุรกิจรถไฟฟ้า
ใครก่อน
<laughs> ตามข่าวตามข่าว
ใครก่อน
เขาบอกเอาง่ายๆเหมือนคุณกับคุณพกกำลังคบหาดูใจกันอยู่
อ๋อ พี่พกไม่ค่ะ พี่น้องเหมือนเดิมค่ะพี่มด
ก็คือไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรมากกว่านั้นเลย
เป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่วันนั้นน่ะแมทไม่ได้ไปเชียร์เขาแมทเอาไปแล้วบังเอิญเจอกันอย่างที่บอกคือเวลาเราสนิทกันแล้วเราก็จะไปมันจะมีที่ hang out ที่เราไปด้วยกันบ่อยๆอะค่ะวันนั้นก็คือบังเอิญเจอจริงๆสาบานให้ตายเลย
อืม
ก็เราก็คือที่ไปเชียร์เขาหน้าเวทีคือเอาติ๊บไปให้เขาบอกว่าให้ลงมาได้แล้วพี่พก
อ๋อ
แกร้องเพลงไม่หยุดเลยชอบร้องเพลงมาก
ก็คือเป็นพี่น้องกันใช่ไหมพี่
อืม
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คุณสงกรานต์เขาก็จะมาออกมายืนยันอยู่แล้วว่า
อืม
เป็น
รู้จักกันมานานแล้วจริงๆก็อยู่แก๊งเดียวกันมานาน
อืม
รู้จักก่อนพี่สงกรานต์อีก
แต่สงกรานต์ก็ออกมาพูดอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ตอนมีเรื่องแล้ว
อืม
ครับ
เราขอย้อนกลับไป โอเคละคุณก็ออกมาแถลงข่าวแล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่ออกมาแถลงข่าวฉันก็จะไม่เชิญเธอมาหรอก
ค่ะ
แถลงข่าวแล้ว
เออ
จริงๆแล้ว คนติดตามมาเยอะเหลือเกิน ว่า เลิกกับสงกรานต์หรือยังเลิกกับสงกรานต์หรือยังวันนั้นที่ตัดสินใจบอกเอาแล้วเว้ย ขอรวบรวมสติแล้วบอกว่าเลิกแล้วคืออะไร
โอ้ยตอบยากจังเลยอ่ะคืออย่างที่บอกคือแมทอะ เหมือนเดิมเลยค่ะอย่างที่ได้แถลงข่าวไปก็คือออกมาแต่ว่ามันยังไม่สามารถพูดได้ว่าเลิกกันหรือยังไม่เลิกกันนึกออกไหมคะมันมีอะไรเยอะ
อืม
detail เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
พอไปรู้ว่าเขามีมือที่สามใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อย่าไปพูดอย่างนั้นไม่เอา
อ้าวหัวเราะ
ไม่ฉันเห็นสีหน้าของคนนี้แล้วฉันแบบเอ๊ะอะไรหรือรู้อะไรหรือเปล่าที่แมทไม่รู้หรือ
เลิก
ไม่
เปล่า
ก็คือแบบ
ฉันเห็น
เพราะ
ข่าว
สีหน้า
รู้อะไรที่แมท
ข่าว
ฉันเห็นสีหน้าของ
ไม่รู้หรือเปล่า
บอกว่า
ใครนะครับ
สาเหตุที่เลิกเนี่ยเป็นเพราะเรื่องของมือที่สามหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มี
อืมค่ะไม่มีเรื่องของมือที่สาม
ปรากฏมีเขาพูดถึงมีดาราคนนู้นคนนี้มีผู้หญิงคนนู้นนู้นไปกินน้ำเต้าหู้ถึงไกลๆ
อันนี้แมท
ฉันก็บอกเอ๊ะปากทางลาดพร้าวก็มีไอการบ้านก็อยู่แถวๆวิภาวดีไหมไม่มากินแถวๆปากทางลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังแซวอยู่ ใช่ไหมไปรู้มาใช่ไหม
คือสำหรับแมทนะไม่ใช่เลิกกันเพราะมือที่3 แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแมทเข้าใจว่าคนอื่นๆนะจะมองว่ามันเป็นอย่างนั้นก็ย่อมได้แมทก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ต้องไปถามพี่สงกรานต์ดูเพราะว่าสำหรับตัวแมทแมทก็ให้เกียรติ
อืม
ทุกๆคนเลยค่ะคือในช่วงระหว่างที่เรายังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ชัดเจนสำหรับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นแมทก็ ไม่สามารถตอบได้ว่าพี่เขายังไง
อ่ะไม่เป็นที่คำถามแล้ว
แต่แมทเห็นข่าวค่ะแมทเห็นข่าวใช่
เห็นข่าว เห็นอย่างเดียว
ใช่
เห็นอ่านข่าวอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ได้มีการถามไหม
never เห็นตัวจริง
ไม่เคยค่ะไม่ถามค่ะไม่ถามเพราะ
แล้วเคยถามไหมไม่ถาม อืม
ว่าจบเลิกถึงตอนนั้นแมทเลิกกันแล้วค่ะ
จบไป
อืม
นั่นแหละโอเคเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
สรุปจนวันนี้เขามีแฟนใหม่หรืออะไรกันแล้วแต่ก็เรื่องของเขาละ
ได้เลยแมทขออย่างเดียวให้แบบมีความสุขแมทพูด
ค่ะ
อืม
ตลอดว่าแม้แต่กับตัวพี่เขาเองไม่ใช่มาเพิ่งมาพูดตอนนี้แมทก็บอกว่าอยากเห็นพี่เขา happy คือพี่เขา
อืม
happy อย่างเดียวแมทพอแล้วค่ะ
เสียใจไหมที่ไม่ได้ไปต่อกับพี่เขา
ก็เสียใจอยู่แล้ว
อ่า
เสียใจอยู่แล้วเพราะว่าตั้งใจมากเลย
เวลาแก
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ